สวัสดีค่ะ พี่อไลชากับน้องเอมิลี่นะคะ Cool Kids USA ค่ะอ่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเลือกโรงเรียนให้ลูกนะคะว่าเลือกแบบไหน เพราะว่าบางทีอ่าก็คือ สอง ปีที่แล้วเนี่ยแพมส่งลูกไปโรงเรียน private school นะคะ ค่าใช้จ่ายก็ถือว่าปานกลางไม่แพงมากนักก็ประมาณปีละ เจ็ดพัน เหรียญต่อปีนะคะสำหรับลูกชายอันนี้กันแค่ preschool นะคะ สอง ปีอ่าแล้วทีเนี้ยแพมก็มานั่งคิดอ่าลูกคนที่ สอง ก็คือคนเนี้ยจะไปโรงเรียนอีกด้วย ถ้าเกิดว่าเรายังจ่าย pre อ่า private school อยู่เนี่ยก็คงจะประมาณปีละประมาณอ่าหมื่นสี่ถึงหมื่นห้านะคะ ต่อปีทั้งสองคน ก็รู้สึกว่าไม่ไหวไปไหมอยากเอาเงินไปทำอย่างอื่น ไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่า ก็เลยเลือกหา Public School ที่ว่าจะเป็นที่ดีๆหน่อยแล้วก็ฟรีนะคะ ก็จะมี choice ก็คือ Charter School นะคะ ซึ่งเป็น Public School ที่ดีมาก แต่ว่าเข้ายากมากเหมือนกัน ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเขาจะรับไม่ถึง สองร้อย คน แต่ว่ายอดคนสมัครนี่ก็ สี่พัน ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็chance ที่จะได้เข้าเนี่ยถือว่าโอกาสที่จะได้เข้าถือว่าน้อยมาก ซึ่งลูกของแพมก็ไม่ได้รับการจับฉลากเข้านะคะ ก็คือไม่มีสิทธิ์ แล้วเราก็เพราะว่าเราเป็นแม่เราก็เลือกหาโรงเรียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนแถวนี้ก็โอเคอยู่ แล้วทีนี้มันก็จะมีโปรแกรมอีกอันนึงนะคะ ก็คือเรียกว่า Chinese Immersion School นะคะะก็เป็นโรงเรียน Public เหมือนกัน แล้วเขาก็ทางรัฐนี่นะคะ ก็จะมีโปรแกรม Chinese Immersion มาให้นักเรียน เราก็สมัครเป็นน่าจะเป็นคนแรก ๆ เลยมั้งคะที่สมัครแล้วก็ได้เข้าค่ะ ตอนนี้ลูกชายก็ไป Chinese Immersion School อยู่ ก็เรียนภาษาจีนควบคู่ไปกับภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยก็เรียนบ้างไม่เรียนบ้างที่บ้าน แต่ว่าซึ่งก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้แม่ ๆ ฟังเท่านั้นนะคะ ว่าเลือกโรงเรียนไหนให้ลูกดีนะคะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความสะดวกของเราเงินในกระเป๋าของเรานะคะว่าอันไหนดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเชื่ออยู่แล้วว่าคนเป็นแม่เนี่ยก็อยากจะคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค่ะ แล้วคนอื่นล่ะคะเลือกโรงเรียนแบบไหนให้ลูกยังไงฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ มาแชร์กันค่ะ โอเค ไปละลูกเริ่มงอแงและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Let me ask พี่ Elijah ถามพี่อันนี้พี่
What?
Elijah นะคะ พี่อ่าพี่อีไลไปโรงเรียน Chinese Immersion ปีแรกนะคะ ปีนี้แล้วก็ Virtual School ด้วยอ่าพี่อีไล can you tell mommy about your Chinese Immersion school?
Yes.
Can you say hello in Chinese? What you say? Can you say hello and introduce yourself like?
你好。
你叫什么名字？
What do you like?
How old are you?
Hmm, I'm five. I mean, I'm, I'm what little site.
How old are you now?
I'm what little site.
Oh, okay.
Come on, let's show the video of us.
Show the video. โอเคเขาก็บอกว่าอาตอนนี้คุณแม่ก็เรียน ภาษาจีนไปด้วยกับลูกนะคะ
Okay, come on, let's show them.
ถือว่าอ่าก็เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าเรียนอ่า virtual online เพราะว่าโคโรนาไวรัสนะคะอ่าลูกเรียนอะไรคุณแม่ก็เรียนไปด้วย Can you count one to hundred in Chinese?
Yeah, E. Um, how about, oh, I think, how about 十 over to 一百?
Okay, 一百。
Hmm,
Okay, yeah, 十十 count by ten in Chinese to hundred.
okay. 十，二十，二，um, 三十，四十，五十，六十，七十，八十，九十，哦，啊哈，一百。
一百。Oh, can mommy ask you again? 你叫什么名字 and how old are you? Say 你好。
I'm what what little I'm what little site.
No, no. You ask 你好，我叫 first.
Yeah, 我叫 Elijah. Bye.
我 what?
I think let's just
How old are you?
hmm, <laughs> let me see.
我六。
While your site.
And what is your Chinese name? Why you say 你好，我叫 what?
啊，你好，我叫 Curly Way.
Kelly Wei is your Chinese name. Okay, say say bye bye.
Okay.
How you say bye bye in Chinese?
再见. Go on, let's let's.
Okay.